อ่ะสวัสดีครับแป้นสวัสดีค่ะที่ไหนลูกสวัสดีค่ะก่อน อ่าวันนี้เราอยู่ที่ปางช้างแม่สานะครับผมนี่นะครับ แป้นสบายดีไหม สบายดีไหมลูก ฮะ นะครับนี่เพิ่มพูนนะครับผมก็เป็นสาวน้อยเชือกใหม่นะครับมาอยู่ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพายหนึ่งเราไม่มานะครับเนื่องจากสงสัยแม่แป้นเราเสน่ห์แรงมากนะครับพายหนึ่งเรามีอาการตกมันนะทุกคน นะครับมีอาการที่ตกมันนะมาเจอแม่แป้นเราเป็นไงไม่รู้นะแป้นเราเสน่ห์แรงวะเนี่ยฮะแป้น โอ้โหเดี๋ยวแป้นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะก่อนสวย สวยหน่อยสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บก่อนสวัสดีครับก่อน ปูนเสียงข้าก่อนปูน เออ นะครับตอนนี้เราอยู่กับ เพิ่มพูนใช่ไหมอ่านี่ควานเพิ่มพูนถ่ายวิดีโอให้เรานะนะแป้นนะแป้นหิววะลูก
ครับครับ
แป้นหิวเหรอ โอ้นะครับดูแป้นเราห่วงนะห่วง นะหมดแล้วแป้นอ่ะไม่มี อ่าสวัสดีแม่เอฟ
หมดแล้วหมดแล้ว
ซีด้วยสวัสดีค่ะ ก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับอากาศดีมากนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็มาเที่ยวหาแม่แป้นเราได้นะครับที่ปางช้างแม่สานะครับแม่แป้นเราก็ สบายดีนะครับผม รอคอย เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับที่ปางเราเปิดเข้าฟรีนะครับผมแป้น อ่ะโชว์ความน่ารักหน่อยแล้วโชว์หน่อยตุ้งๆหน่อยบอลหน่อยค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะสวยๆด้วยสวย
สวยสวย
ๆอ้าวทักทายเอฟ
อ่าสวยสวย
ซี หน่อย วันนี้พร้อมจะกินหรือยัง พร้อมจะกินแล้วเหรอ อ่าพร้อมแล้วนะครับผมหิวไหม
หิว
อ๋อหิวเหรอแป้นหิวเหรอลูกอ๋อแป้นพร้อมจะกินแล้วเหรอ อ๋อไม่มีจะกินแล้วโอเคนะครับก็ แป้นเรารอ เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับจะมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวแม่แป้นเราด้วยนะแป้นหิวไหมลูก ฮะล้างท้องมาหรือยังวันนี้ ล้างท้องมายัง อ๋อล้างท้องมาแล้วนะโอเคนะครับผมนี่นะครับผม ก็อยู่ สวัสดีครับก่อนแป้น กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะกดไลค์กดแชร์บอก เอฟ ซี หน่อยไหมเนี่ยเร็วเร็วเร็ว เร็วหน่อยนี่ เนี่ย เนี่ยเร็ว ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวหาแม่แป้นเราด้วยนะครับ ขอให้เที่ยวสนุกนะครับในช่วงท้าย จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับผมก็ให้เที่ยวสนุกกันทุกคนนะครับผมขอให้ เที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับผมอย่าลืมแวะมาเที่ยวแม่แป้นเราด้วยนะบ๊ายบายที่นะลูกบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบาย นะวันนี้แม่แป้นเราล้างท้องเรียบร้อยแล้วครับผม รอรอกินอย่างเดียวเนาะ บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวมาหาแม่แป้นเราด้วยนะคะทุกคน
อ่า
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
อ่า